สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้เราก็จะมาบอกแล้วก็สรุปแล้วนะครับว่า เราจะเริ่มใส่ปุ๋ยรับท้องตอนไหน แล้วก็เร่งรวงตอนไหน ก็อธิบายเป็นสามรูปแบบนะครับ คือรูปแบบที่หนึ่งคนมีน้ำนะครับ สอง ใส่ปุ๋ยรับรวงตอนไหน สาม คนไม่มีน้ำทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสรุปเลยนะครับ ว่าใส่ปุ๋ยอะไรรอรับฟังได้เลยนะครับ ก็ตั้งแต่ขึ้นเดือนกันยามาปุ๊บ วันที่หนึ่งกันยาปุ๊บ ให้ทุกท่านคนไหนที่มีน้ำมีบ่อ หรือว่าสามารถดูดน้ำในคลองดูดน้ำในบ่อได้ สามารถดูดน้ำใส่ได้เลยครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่ง เสร็จแล้วก็ หลังจากใส่น้ำเสร็จ ให้พวกท่าน ทำการ ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับห้าไร่หนึ่งลูก ก็คือ ใส่เพื่อเร่งต้นเร่งใบสำหรับคนที่ข้าวแจ้แคะกันนะครับ อันนี้เราขอแยกเป็นว่าข้าวคนที่ไม่โต แจ้แคะแกนนะครับ เราไม่รวมคนที่ข้าวดีข้าวงามแบบเนาะแบบรูปเนี้ยถ้าข้าวแบบนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับ ไปใส่รับท้องทีเดียว ก็ หลังจากที่เราวิทน้ำใส่แล้ว ถ้าข้าวแจ้แคะแกนก็ใส่ปุ๋ยได้เลยครับ ในวันที่หนึ่งกันยาสองกันยาไม่เกินวันที่ห้ากันยาหรือสิบกันยาเนี่ยใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งได้เลยครับ หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บ เราก็จะ ฉีดยาหนอนตามนะครับ ผมจะขึ้นยาหนอนไว้ประมาณพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ก็นั่นแหละเซตยาหนอนกอหนอนม้วนใบยาอะไรต่างๆนะฉีดตามนั้นได้เลยนะครับ ก็หลังจากเรา จบไปแล้วนะครับสำหรับ ปุ๋ยรอบที่หนึ่งนะครับ เป็นปุ๋ยรอบต้นรวงใบนะครับ ก็คือต้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเร่งเอาต้นเอาใบ นะครับ เราจะไม่ได้เร่งเอารวงเนาะรอบแรกวันที่หนึ่งกันยาอ่าเดี๋ยวเราจะมาสรุป รอบรับรวง เราจะไปเร่งรอบรับรวงในช่วงเดือนไหน ก็ มันมีอยู่สองกรณีถ้า รอบรับรวงเนี่ย ข้าวมันงามนะครับ ในช่วงคนไหนที่ข้าวงามแล้วก็ไม่กล้าที่จะใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย รับรวงเนี่ยจากวันแรกที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรกคือหนึ่งกันยานะครับ หรือว่าก่อนกันยาก็ได้เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนาะแล้วข้าวเกิดอาการงาม จนไม่กล้าใส่ปุ๋ยรับรวง ในช่วงวันที่ สิบห้า ยี่สิบ กันยาปุ๊บเนี่ย เรามีทางเลือกให้พวกท่านฉีดปุ๋ยเกตครับ ปุ๋ยเกตที่แนะนำก็มี สามสิบ สิบ สิบ หรือ สิบสาม ศูนย์ สี่ หก ฉีดปุ๋ยเกต ให้เขา ผสมกับ ยาแมลงหนอนกอหนอนอะไรทุกอย่างใส่ลงไปนะครับตามคลิปเลยก็ผสมปุ๋ยเกล็ดเข้าไปเนาะมันจะช่วยให้ต้นข้าวบำรุงและใบข้าวไม่เฟื้อไม่ไหลเพราะว่าปุ๋ยเกล็ดมีระยะเวลาดูดซึมตามใบข้าวที่ชื้นนะครับคุณฟังไม่ผิดนะครับคือ ต้นข้าวเนี่ยจะดูดดูดซึมทางใบเนี่ยต่อเมื่อหนึ่งใบข้าวมีความชื้นสอง แดดไม่แรงนะครับใบข้าวไม่เหี่ยวนะครับนี่คือข้อดีของปุ๋ยทางใบนะครับส่วนปุ๋ยทางดิน เราจะใส่ได้ต่อเมื่อดินชื้นดินเปียกดินมีน้ำถูกไหมครับ อ่า เราถึงได้ใส่ปุ๋ยทางดินสำหรับคนที่ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำหรือว่าฝนตก ทุกวันแต่ตกแค่ดินชื้นดินเปียกแต่ดินไม่สามารถที่จะหว่านปุ๋ยทางดินได้แนะนำว่าให้ ฉีดปุ๋ยเกล็ดผสมกับพวกหนอนเชื้อราได้เลยครับไม่มีปัญหาแต่ข้อแม้ในการฉีดปุ๋ยเกล็ดแต่ละครั้งข้าวต้องไม่เป็นเชื้อราใบยุบใบลายนะครับ นอกนั้นฉีดได้หมดไม่มีข้อแม้นะครับก็สรุปง่ายๆนะครับ ให้ทุกท่านใส่ปุ๋ยรับท้องช่วงประมาณวันที่สิบห้ากันยาถึงยี่สิบกันยานะครับไม่เกินนั้นเนาะ ก็สำหรับคนที่ปลูกก่อนนะสำหรับคนที่ปลูกสิงหากันยานี่อันนี้ยังนะครับจะไปใส่ปุ๋ยรับท้องประมาณปลายปลายกันยาหรือเดือนตุลานะครับสำหรับคนที่ปลูกทีหลัง ก็สูตรที่แนะนำให้ใส่รับท้องนะครับสำหรับนาสิบไร่ก็ซื้อสิบหก ยี่สิบศูนย์นะครับหนึ่งลูกผสมกับสิบห้า ห้า ยี่สิบ สองลูกรวมกันเป็นสามลูกนะครับหว่านได้เลยครับสิบไร่รับท้อง ส่วนดินทรายนะครับเมื่อกี้ดินเหนียวเนาะส่วนดินทรายก็สิบหก สิบหก แปดนะครับหนึ่งลูกผสมกับสิบห้า ห้า ยี่สิบ สองนะครับก็ผสมรวมกันเป็นสามลูกหว่านได้สิบไร่นะครับ อันนี้ก็คือสูตรปุ๋ยต่างๆนะครับแล้วก็รับรวงในช่วงวันที่ สิบห้า ไปจนถึงปลายเดือนกันยาเลยครับสามารถใส่ปุ๋ยรับท้องได้ในช่วงนี้นะครับส่วน ไอ้ที่เราใส่ก่อนกันยาเนี่ย เราใส่เพราะว่าบางท่านเนี่ย ตั้งแต่ทำข้าวมาเนี่ย ไม่เคยได้น้ำเลยแล้วก็ไม่เคยมีน้ำเลย และข้าวก็ไม่เคยได้กินปุ๋ยไม่เคยได้กินอะไรมาเลย แล้วในช่วงเดือนกันยาเนี่ยยังไงมันก็ต้องโดนฝนโดนน้ำนะครับดินยังไงก็ต้องมีความชื้น มีน้ำขังนะครับยังไงมันก็ต้องขังอ่ะเดือนกันยาถ้าไม่ตกก็ไม่ได้กินแล้วครับเพราะว่าคนที่ปลูกก่อน ก่อนกันยาหรือว่าปลูกมาตั้งแต่แรกเนี่ยคงจะตายหมดแล้วครับแห้งเหี่ยวตายหมดแล้วถ้ายังไม่ตกเลยนะ ก็วันที่หนึ่งเนี่ยให้ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับรอบแรกจะเป็นสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ผสมกับสิบห้า ห้า ยี่สิบก็ได้หรือว่าจะเป็นสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ผสมกับสิบห้า ห้า ยี่สิบก็ได้นะครับหนึ่งต่อสองแล้วก็แบ่งใส่นะครับแบ่งใส่ห้าไร่หนึ่งลูกสิบไร่สองลูกนะครับใส่แค่นี้พอนะครับใส่เพื่อให้ข้าว พุ่งจากน้ำหรือว่าได้รับปุ๋ยนิดๆหน่อยๆนะครับเราไม่ได้ต้องการให้มันกินปุ๋ยขนาดนั้นนะครับขนาดแบบงามเฟื้อนะครับเดี๋ยวมันจะล้มหมดนะครับ ก็อีตรงไหนที่มันเฟื้อๆใต้ร่มไม้ตรงไหนงามๆจากใต้ร่มไม้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหว่านปุ๋ยก็ได้นะครับหว่านอีตรงที่แจ้ๆแกนๆเอาส่วนไอ้ที่งามๆเนี่ยมันงามอยู่แล้วสวยอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับ ส่วนข้าวลักษณะที่ท่านเห็นอยู่อย่างนี้งามแบบนี้ต้นสูงแบบนี้นะครับก็จะบอกไว้อย่างหนึ่งนะครับว่า ตั้งแต่เดือนกันยาเนี่ยใส่น้ำได้แล้วนะครับเพราะว่าข้าวจะเริ่มแต่งตัวจะเริ่ม สร้างรวงอ่อนในช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ มันจะต้องเริ่มมีน้ำมีอะไรแล้วนะครับเพื่อให้ข้าวเนี่ย เดินต้นเดินรวงเดินไส้ในเดินเหล็กในแล้วนะครับนี่นะครับลักษณะน้ำเราก็จะเติมเห็นไหมครับต้นข้าวก็ยังแบนอยู่นะครับเห็นไหมครับวันที่หนึ่ง แต่ต้นข้าวเนี่ยก็ยังอ่อนนะครับแล้วก็ งามนะครับจนแทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยทางดินเสริมเข้าไปเลยถ้าข้าวแบบนี้นะครับ ให้ใส่ปุ๋ยเกล็ดเข้าไปแทนนะครับ แต่สิ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือหลังจากเราใส่ปุ๋ยแล้วทุกครั้ง ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยามาเนี่ยใส่ปุ๋ยปุ๊บ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยปุ๊บเราจะต้องฉีดยาหนอนกอหนอนแมลงนะครับให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่า ช่วง ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาไปเนี่ยจนถึงเดือนตุลาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ข้าวแต่งตัวตั้งท้องมันไม่สามารถที่จะเดินกอหรือว่าแตก หน่อแตกยอดใหม่ขึ้นมาได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายเป็นช่วงระยะสุดท้ายของข้าวที่จะ แตกยอดใหม่แล้วนะครับเพราะว่าเดือนตุลาเดือนหน้าก็ข้าวก็จะเริ่มทำการ มีรวงอ่อนไปจนถึงกัดหางปลาทูแล้วก็ออกรวงปะปลายแล้วนะครับในช่วงเดือนตุลานะครับส่วนพฤศจิกาก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาจนถึงวันที่ยี่สิบพฤศจิกาเนี่ยมันจะเริ่มมีการ ออกรวงโน้มรวงแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับ ก็เป็นอันว่าจบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาบอกถึงเรื่องเราเริ่มใส่ปุ๋ย มะลิตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยานะครับรอบแรกแล้วก็รอบสุดท้ายประมาณวันที่สิบห้าถึงยี่สิบกันยานะครับในการรับรวงเนื่องจาก ปุ๋ยทางดินจะมีฤทธิ์ห่างกันประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันหมดฤทธิ์นะครับ ส่วนถ้าท่านไหนข้าวงามข้าวดีหรือว่า ข้าวสวยข้าวสูงไม่อยากใส่ปุ๋ยรับท้องไม่อยากใส่ปุ๋ยรับรวงไม่อยากใส่ปุ๋ยรอบแรกเพราะว่าข้าวงามเองเพราะว่าดินเราดีก็ฉีดทางใบเข้าไปแทนได้เลยครับผสมหนอนเชื้อราไปให้พร้อมนะครับ จะได้รอบเดียวจบเนาะ ก็วันนี้ก็ คงหมดเรื่องราวที่จะบอกเล่านะครับเกี่ยวกับข้าวปีก็ถือว่าเดี๋ยวไปรอติดตามคลิปอีกทีก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ กัดหางปลาทูแล้วก็ออกรวงนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการไป ทำนาปังแล้วนะครับนาปังก็อย่างที่สัญญาไว้นะครับมีแปดห้ากับห้าสี่ห้าหนึ่งเนาะในเดือนนี้ที่เราจะทำนะครับยังเตรียมดิน ไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ไปทำเลยนะครับหญ้าก็เริ่มขึ้นมาเต็มละ ก็วันนี้ก็ เป็นอันว่าเข้าใจนะครับว่าตั้งแต่กันยามันเนี่ยเราจะเริ่มบำรุงนะครับ ส่วนคนไหนที่ยังไม่ได้น้ำยังไม่มีฝนยังไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยแบบ ข้าวก็ยังไม่โตไปไหนแต่ฝนก็ไม่ตกดินมีแค่ความชื้นแนะนำว่าให้ฉีดทางใบผสมกับ เพี้ยแล้วก็แมลงได้เลยนะครับไม่ต้องรอปุ๋ยทางดินแล้วถ้าไม่ทันให้ฉีดทางใบแทนได้เลยครับมีค่าปุ๋ยทางใบมีค่าเทียบเท่ากับปุ๋ยทางดินครับ แตกต่างกันแค่การใช้งานถ้าคนมีน้ำให้ใส่ทางดินถ้าคนไม่มีน้ำหรือว่าฝนตก แต่ใบข้าวเปียกชื้นก็แนะนำว่าฉีดทางใบเข้าไปแทนครับมีค่าปุ๋ยเท่ากันระยะการหมดฤทธิ์ปุ๋ยทางดินจะหมดฤทธิ์ สิบห้าถึงยี่สิบ วันทางใบจะหมดฤทธิ์ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับมีค่าเท่ากันผลผลิตก็จะได้เท่ากันแต่ต่างกันที่ว่าแรงงานคนฉีดกับหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ย จะง่ายกว่าฉีดยามันจะยากกว่านะครับก็แค่นี้เองความแตกต่างระหว่างปุ๋ยทางใบแล้วก็ปุ๋ยทางดิน ทางใบมันได้เปรียบตรงฉีดแล้วมันกินได้เลย ไม่เหมือนทางดินคือทางดินเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา สี่ถึงห้า วันในการกินในการเขียวในการ ละลายของปุ๋ยแต่ปุ๋ยทางใบเนี่ยเราฉีดเช้าเนี่ยบ่ายๆมันก็เขียวมันก็ได้กินแล้วครับ ก็คือ ปุ๋ยทางใบจะเขียวแล้วก็ได้กินได้ไวกว่า นะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับคนไม่มีน้ำเนาะทางเลือกสำหรับนาดอนนาที่แบบว่าใช้แค่ความชื้น คือแนะนำว่า หว่านปุ๋ยในช่วงที่ฝนตกพรำๆหรือว่าอากาศปิดจะดีกว่านะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณ ทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็กดติดตามแล้วก็ให้ความรู้ ในสิ่งที่ บางอย่างที่ผมก็ยังไม่รู้จะทำคลิปอะไรบางท่านก็ตั้งคำถามมาผมก็จะทำคลิปให้นะครับที่ไม่เข้าใจเรื่องอะไรเนาะก็ตั้งคำถามมานั่นแหละผมเรียกว่าเป็นความรู้ที่บางทีผมยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเห็นก็พวกท่านก็ให้ความรู้มาได้เดี๋ยวผมก็จะเอามาทำคลิปทำแนวทางให้พวกท่านเข้าใจนะครับแปลออกไปอีกแบบหนึ่งแบบใครแบบมันพี่มันไม่มีอะไรตายตัวเนาะ ก็คือบางคนก็ ทำแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแต่จะบอกไว้อยู่อย่างหนึ่งนะครับว่ามีน้ำใส่ทางดินดีที่สุดแต่ถ้าไม่มีน้ำดินชื้นดินเปียกแบบนี้นะครับ ให้ใส่ทางใบแทนนะครับจะได้ลดต้นทุนแล้วก็ฉีดบวกกับแมลงเชื้อราแล้วก็เพี้ยไปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆครับ